และนี่คือลำโพงตู้ที่เบสหนักขนาดเล็กพกพาง่าย ในราคาแค่ สามร้อย กว่าบาท เป็นลำโพงจากค่าย Easy and Perfect นะครับ รุ่น The Star ลำโพงตัวเนี้ยขายดีมากใน TikTok ครับ ยอดขายเนี่ยเกือบ สามหมื่น ชิ้นไปแล้ว เป็นลำโพงขนาด สิบห้า วัตต์นะครับผม แต่เสียงเบสของเขาเนี่ยไม่ธรรมดาเลยครับ
แค่ยิ้มก็พอเพียงเท่านั้น อย่าต่อรองได้ไหม รับมันไป
คือคนอย่างเธอมันเป็นคนใจร้ายข้อสองคือใจของเธอมันบางเสียงกว่าใบ
รุ่นนี้จะเป็นการเชื่อมต่อกันด้วยบลูทูธนะครับ ใช้ได้ทั้งระบบ iOS และ Android มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงมาให้นะครับผมเพิ่มเบสลดเบสให้ตรงนี้ มีปุ่มควบคุมเพลงต่างๆครับ แล้วก็มีจุด Input ให้ครบๆตรงนี้เลย และเสียงกลางแจ้งของเขาเนี่ยไม่ธรรมดาด้วยนะครับเพื่อนๆลองฟังกันดูเลยครับ
นั่งชิวอยู่ริมหาดทรายนั่งยิ้มแล้วจากไปดันไปคิดถึงอยู่แต่เขา
หรือใครที่ชอบดูหนังดูซีรีส์ในห้องเนี่ย ตัวเนี้ยเสียงก็กระหึ่มใช้ได้เลย เอาเป็นว่าใครที่กำลังตามหาลำโพงพกพาในราคาแค่ สามร้อย กว่าบาทนะครับ แนะนำลำโพงของ Easy and Perfect ตัวนี้เลย รุ่น The Star หากใครสนใจ เดี๋ยวผมแปะพิกัดสินค้าให้ที่ตะกร้าเหลืองมุมซ้ายมือนะครับ